ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Samsung Galaxy M02 ครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟนเริ่มต้นจากแบรนด์ Samsung นะครับ ซีรีส์ M นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ขายตามช่องทางออนไลน์นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาจาก Lazda นะครับ ก็คือได้มาในราคาที่แบบต้องบอกว่าพิเศษไหมพิเศษนะ ก็คือราคาที่เขาขายนะครับ 2,799 บาท อันนี้คือราคา Official แต่ว่าราคาผมได้มาช่วงที่เป็นแบบ flash sale นะครับ ได้มาที่ 2599 แต่ว่าไม่รู้ใส่โค้ดส่วนลดอะไรไปไม่รู้ครับ ลดไปลดมาเนี่ยเหลืออยู่ 2499 ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่แบบโชคดีนะครับผมก็ได้มาราคาที่แบบถูกหน่อยครับไม่ได้แบบแพงมากนะครับ 2,499 บาทครับผม Galaxy M02 นะครับ สเปคที่เด็ดๆเลยนะ จอใหญ่เนาะ จอใหญ่แล้วก็แบตอึดนะครับ แล้วก็ใช้งานครบที่สำคัญนะครับ เป็น Samsung ทำด้วย ตัวนี้นะครับจะมีขาย 2 ช่องทางก็คือ Lazda ที่ผมได้มาแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นตัวเว็บ Samsung นะครับเป็น Official ของทาง Samsung เขานะครับก็ใครที่สนใจไปดูได้ครับผมเดี๋ยวถ้าใน Lazda เนี่ยผมจะเอาลิงก์มาทิ้งใต้คลิปไว้ให้นะครับก็ไปกดสั่งซื้อได้เลยเป็น สั่งซื้อจาก Official ของเขานะครับก็แน่นอนในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยก็ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องพรีวิวพูดคุยสเปคให้ฟังแล้วกันนะครับแล้วก็ความรู้สึกที่ได้จับเนี่ยเฮ้ยเป็นยังไงบ้างเนาะกับ Samsung ที่ราคาไม่ถึง 3,000 บาทเนี่ยมันจะแบบwork แค่ไหนเนาะมาลองดูกันนะครับผม โอเคครับตัวกล่องของเขานะครับชัดเจนเลย Galaxy M02 ครับก็แน่นอนจอใหญ่นะจอใหญ่นะครับ Galaxy M02 ครับ เป็นคู่แฝดกับตัว Samsung Galaxy A02 แน่นอนเลยนะครับแต่ว่าราคาจะถูกกว่าเพราะว่าเขาทำตลาดในช่องทางออนไลน์เนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทย แรม2 ROM 32 ครับก็ใช้งานแบบเริ่มต้นได้แบบเพียงพออยู่แล้วนะครับ ก็โอเคครับผลิตที่ เวียดนามโอเคดีหน่อยครับผลิตที่เวียดนามหลังๆเนี่ยมีผลิตที่อินเดียด้วยนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมทำคลิปแกะกล่องพรีวิวแล้วก็เดี๋ยวคลิปรีวิวเต็มผมปล่อยมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ นี่ ก็จะมีคลิป test เกม test เกมขอ test แค่ Free Fire แล้วกันเนาะส่วน ROV กับ PUBG เนี่ยถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็คงไม่ได้สนุกสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ามันเป็นแบบสมาร์ทโฟนในราคาเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวลอง test เกม Free Fire ให้ดูแล้วกัน นี่แกะกล่องออกมาแล้วครับผมก็จะเจอตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเอาไว้ใส่แบบคู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะครับตัวนี้เนี่ยไม่มีเคสแถมมาให้นะราคาแค่นี้ก็ไม่มีเคส จริงๆด้วยเป็นคู่มือแล้วก็ตัว ใบรับประกันนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องของเราเนี่ยจะนอนอยู่ตรงนี้เลย ซีลมาด้วยแบบพลาสติกห่อมาอีกทีหนึ่งเฮ้ยเหมือน A02 เลยครับเอาตรงๆเลยเหมือน A02 เลยผมเคยสัมผัส A02 นะ <laughs> คล้ายๆกันเลยครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวหัวชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็นชาร์จเร็วอยู่ที่ 7.75 วัตต์นะครับ ยังไม่ได้เป็น 10 วัตต์เนาะแต่ว่าใช้หัว 10 วัตต์ก็น่าจะได้นะครับ ถ้าคนมีหัว 10 วัตต์อยู่ก็เอาหัว 10 วัตต์มาใช้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหัวที่ชาร์จ 7.75 วัตต์นะครับ ถ้าชาร์จทั่วไปเนี่ยไม่ต้องการอะไรมากใช้งานทั่วไปนะผมว่ามันก็ยังเพียงพอนะครับ มีเข็มจิ้มถาดใส่ซิม แล้วก็มีหูฟังของแท้มาให้ครับ หูฟังของแท้เนี่ยดียังไง คนที่ชอบฟังเพลง คนที่ชอบคุยผ่าน small talk นะครับ ตัวนี้มันก็จะดีเนาะมันจะลดเสียงที่แบบเสียงรบกวนนะครับ อย่างเช่นเสียงช็อตอย่างเงี้ยจิ๊ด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 อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าเนี่ยเป็นของแท้แล้วเสียงมันก็ดีอยู่นะ เอาไว้ฟังเพลง เอาไว้คุยสนทนาเนี่ยมันก็จะชัดเจนกว่านะครับ แล้วก็ตัวสายชาร์จครับผมเป็น Type A to Type B นะครับ หรือว่า Micro USB นั่นเอง อุปกรณ์ภายในกล่องของเขานะครับ Samsung Galaxy M02 ก็จะมีหัวชาร์จ เข็มจิ้มถาดใส่ซิม หูฟังมีมาให้นะ เพราะว่าแบรนด์อื่นๆในราคานี้เนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะครับ หูฟังแล้วก็สายชาร์จเนาะ แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับ ไม่มีเคส ไม่มีฟิล์มติดมาไหมอ๋อฟิล์มก็ไม่มีนะครับ ต้องไปหาติดเพิ่ม สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไปซื้อเคสแล้วก็ซื้อฟิล์มเพิ่มมานะครับ ถ้ากดสั่งซื้อมาก็กดฟิล์มกดเคสมาด้วยแล้วกันนะครับผม ก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้ว จอใหญ่ครับ จอใหญ่ 6.5 นิ้ว ถือว่าจอไซส์แบบใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นไซส์ที่แบบมาตรฐานแล้วล่ะในปี 2021 นี้ ตัวสีที่ทำมานะครับ ที่ผมเห็นนะจะมีสีดำให้สั่งซื้อได้ แล้วก็สีฟ้าที่ออกน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยให้สั่งซื้อได้นะครับ ฝาหลังของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกครับ จับดูแล้วแน่นมือ ทน แล้วก็ให้ความรู้สึกว่ามันจะทนนะครับ ก็คือแบบ ใช้งานไปแบบเอ้ยมันทนนะ มันไม่แบบก้องแก๊งอะครับ ก็คือวัสดุเนี่ยแน่นแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับ feeling ในการถือตามแบบของ Samsung เลยนะครับ ก็คือ feeling ในการถือใช้งานเนี่ยแน่นมือกระชับมือดีถึงแม้ว่าจอจะใหญ่ ตำแหน่งทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มล็อกเนาะ แล้วก็มี ลำโพง micro USB นะครับ มีแจ็ค 3.5 ไมค์สนทนา ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตัวถาดใส่ซิมนะครับ ถาดใส่ซิมของเขาเนี่ยเดี๋ยวจิ้มดูหน่อยแล้วกัน ตัวผมเองก็ยังไม่ได้ดู ก็ถาดใส่ซิมเนี่ยผมว่าเป็น triple เป็น triple slot นะครับนาโน1นาโน2เพิ่มเมมได้ครับผม ตัวนี้เนี่ยรองรับสูงสุดถึง1เทราไบต์เลยนะครับ ไม่ธรรมดา ด้านบนไม่มีอะไรครับ ตัวจอของเขานะครับ หน้าจอดีไซน์หน้าจอเนี่ยจะเป็น Infinity V Display นะครับผม ความละเอียดของจอเนี่ยให้มาเป็น HD+ เลยนะ ก็ถือได้ว่าให้มาชัดเจนครับ ส่วนตัวกล้องหลังนะครับ เป็นกล้องหลังคู่เนาะ มีแฟลช LED ด้วยนะครับ ตัวกล้องหลังคู่เนี่ยก็จะมีความละเอียดหลัก 13 ล้าน แล้วก็มีตัวเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านนะครับ ความละเอียด 13 ล้านเนี่ยเราซื้อมาแน่นอนครับสมาร์ทโฟนเริ่มต้น ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็เล็งไว้เพื่อแบบว่าเอาไปใช้ให้มันแบบ ในเรื่องของตัวแอปเป๋าต้งเป๋าตั้งเนี่ยเพื่อที่แบบว่าเราจะได้แบบใช้สิทธิ์ตามนโยบายของทางภาครัฐ อย่างเช่นเอาไปสแกนซื้อตามร้านค้านู่นนี่นั่น ความละเอียด 13 ล้านแน่นอนครับ มันมีความชัดเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวโฟกัสกันว่าโฟกัสของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันวืดวัดวืดวัดไหมเวลาเราไปสแกนตามร้านค้าเนี่ยมันจะใช้งานได้ดีไหมมันจะสแกนติดไหมนะครับ ฝาหลังของเขานะครับก็เป็น เนี่ยครับแบบนี้เป็นเส้นๆเส้นๆเส้นๆแบบนี้นะครับก็ถามตัวผมเองแล้วผมมองว่ายังไงฝาหลังแบบนี้เป็นพลาสติกครับแต่ว่ามีความแข็งแรงทนทานแน่นมือกระชับมือดีมากๆครับจับเนี่ยแน่นมือดีมากๆเลยแล้วก็มีโลโก้ Samsung อยู่ตรงนี้เนาะ โดยรวมแล้วผมถือว่าโอเคนะตัวเครื่องเนี่ยแน่นครับงานดีครับงานดีแล้วก็ตัวจอเนี่ยจอใหญ่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าหน้าจอไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับเผื่อคนที่ซื้อออนไลน์มาเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันยังไม่ได้เซตค่าอะไรมานะครับเผื่อคนที่แบบเฮ้ยงง ทำอะไรไม่เป็นเนี่ยครับก็กดเลือกภาษาไทยนะครับแล้วเราก็กดถัดไปเนาะ กดถัดไปนะครับ แล้วก็ไม่คัดลอกนะครับผมให้ถัดไปก่อนนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับ A02 เลยนะครับ เป็นแบบเหมือนเป็นแฝดกันเลยนะครับแต่ว่าใช้เป็น Galaxy M02 นะครับ ก็ตัวการปกป้องหน้าจอนะครับก็จะมีรหัสผ่านเนาะมี รูปแบบแล้วก็มีพินก็คือ4ตัวนะครับ ก็มีประมาณนี้ยังไม่ได้มีแบบสแกนลายนิ้วมือนะครับก็อย่างว่าอะไรครับเป็นสมาร์ทโฟนเริ่มต้นได้จอใหญ่เนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วนะครับที่สำคัญนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ย 5,000 มิลลิแอมป์โอ้โหใช้งานได้ ยาวนานแน่นอนครับ 5,000 มิลลิแอมป์กับสเปคที่แบบอาจจะไม่ได้แบบหวือหวามากนะครับเน้นแบบเฮ้ยทิ้งไว้แบบ standby นานๆนะครับ ก็โอเคครับผม พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีให้เรากดข้ามไปนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะนี่กดถัดไปเลย ตัวจอนะครับจากที่ได้จิ้มตรงนี้เนี่ยก็โอเคครับมันติดมือดีแต่ว่าในเรื่องของการ run เนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้เร็วมาก ค่อยๆเนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายไหมเผื่อคนที่ซื้อออนไลน์มาแล้วเฮ้ยเข้าหน้าจอไม่ได้นะครับนี่คือวิธีเข้าแบบง่ายๆอย่าเพิ่งใส่ซิมนะครับผมแนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งใส่ซิมเนาะให้แบบกดกดกดเข้ามาก่อนแล้วค่อยใส่ซิมนะครับ มาเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เป็นรูปร่างหน้าตานะครับก็เป็นตัว One UI ครับผม One UI เนี่ยก็จะเป็นแบบใช้งานง่ายอยู่แล้วครับไม่ได้แบบมีอะไรลึกลับซับซ้อนนะครับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานหรือว่าคนที่แบบย้ายจากสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นมาใช้ตัว Samsung เนี่ยผมว่ามันก็ใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับเหมือน Samsung Galaxy A02 เลยครับผม <laughs> แต่ว่าได้ราคาถูกกว่า ก็เท่าไหร่ล่ะตัวนั้นขาย 2999 ตัวนี้ขาย 2799 ก็ประมาณ200เนาะประมาณ200นี่เข้าหน้าจอมาเรียบร้อยแล้วครับก็อันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับถ้าเราต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเดี๋ยวตัวแอปเขาก็จะโหลดมานะครับ feeling ในการ touch ตอนแรกเป็นไงบ้าง โอเคครับโอเคผมว่าใช้งานได้เลยนะครับ นี่โอเคครับถือว่าดีตัวจอนะครับก็จอสวยครับสเปคของเขาเป็นไงบ้างก็ตัวนี้นะครับหน้าจอ 6.5 ความละเอียดเป็น HD+ ครับผมเป็น Infinity V Display ก็เอาไว้ดูซีรีส์ดูคอนเทนต์ได้นะครับนี่มี YouTube ให้ดูด้วยมี Google Map มีอะไรต่างๆก็ดูได้ครับดูได้ครบเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับ CPU ของเขาเนี่ยเป็น MediaTek MT6739 ครับตัวนี้นะครับ CPU ก็จะเป็นเรื่องพิจารณานิดนึงแล้วกันเพราะว่า CPU ของเขานะครับเป็นแค่ 4 แกนนะครับ เป็น Quad-Core 1.5 เนาะตัว clock speed ตัวแกนเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ขอไปลองใช้งานดูก่อนแล้วกันว่าเฮ้ยมันส่งผลกระทบต่อการใช้งานทั่วไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ความลื่นไหลมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในรีวิวเต็มแล้วกัน แต่จากที่ได้สัมผัสตรงนี้แล้วก็โอเคครับใช้ได้เนี่ย touch ไป touch มาดูตั้งค่า ก็ touch แบบความเร็วมันมาแบบมันมาติดมือดีนะครับ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับแรม2 ROM 32 ครับแรม2เนี่ยโอเคครับยังพอ run อะไรต่างๆ ได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความจำ32 เป็นสมาร์ทโฟนเริ่มต้นครับ ถือว่าจุเยอะอยู่นะ เอาไว้แบบ run พวกแอป Facebook แอปโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะเอาไว้เก็บไฟล์ cache ไฟล์อะไรเนี้ยก็ใช้งานได้ยาวนานอยู่นะครับ แล้วก็พวกรูปภาพพวกอะไรเงี้ยก็ซื้อเมมมาเอาแล้วก็เพิ่มเมมเอาก็ได้เนาะเก็บไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอไว้ในเมมเอานะครับ ส่วนความจำในตัวเครื่องเนี่ยก็เอาไว้แบบให้เขา run โปรแกรมเก็บไฟล์ cache ไฟล์อะไรไปนะครับ อันนี้คือแนะนำเนาะแล้วก็ตัวกล้องของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 5 ล้านนะครับ ก็เหมาะสมกับราคาครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องหลังคู่นะครับ มีความละเอียดหลักอยู่ที่ 13 ล้าน แล้วก็มีเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านครับ ยังอุตส่าห์ให้เลนส์ macro มาด้วยครับ เดี๋ยวมาดูตัวกล้องหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็ อันนี้เป็น macro หรือเปล่า macro ไม่ใช่เนาะ อ๋อ macro อยู่นี่ macro เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูให้ดูก่อนนะครับ นี่มี macro โหมดการใช้งานนะครับ มี macro มาให้ โอเค ถือว่าชัดเจนดี ถ่ายปกติ ไอโอเคครับผมมี auto focus ก็เอาไว้สแกน QR code ตามร้านค้าในเป๋าตรงเป๋าตังได้ดีอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ โอ้ยโอเค ใช้งานได้ดีครับ ใครที่จะซื้อมาใช้งานในเรื่องตัวแอปนะครับ ซื้อให้ญาติผู้ใหญ่เอาไว้ใช้งานแบบในเรื่องตัวแอป ที่แบบรับสิทธิ์ ตามภาครัฐเงี้ยครับ อันนี้เนี่ยใช้ได้เลยครับ ตัวกล้องเนี่ย auto focus นะครับ ก็คือเอาไว้แบบสแกน QR code ได้ง่ายเลยนะครับชัตเตอร์เป็นไงบ้าง โอเคชัตเตอร์ดีครับ ส่วนตัวโหมดมาให้ใช้งานนะครับ ก็ มีรูปถ่ายนะครับ มี macro มีถ่ายแบบปกติแล้วก็ถ่ายแบบซูม แล้วก็วิดีโอนะครับ วิดีโอของเขาเนี่ยอาจสูงสุดน่าจะได้อยู่ที่ Full HD นะครับจริง ๆ ด้วย Full HD 30 frame rate นะครับ จริงไหม ได้ Full HD 30 frame rate ก็โอเคครับ เป็นความละเอียดมาตรฐานนะครับ ก็ฟีเจอร์นี้ของการใช้งานตัวกล้องนะครับ ก็มีมาให้ได้ใช้งานครับ อาจจะไม่ได้แบบหวือหวามาก แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ครับ แล้วก็ชอบในเรื่องตัวกล้องด้วย auto focus ของเขาเนี่ยถือว่าโอเคครับโฟกัสได้ดีครับผมในส่วนของตัวกล้องเนาะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของเขา 5,000 มิลลิแอมครับ ถ้าตามสเปคเนี่ยก็ใช้งานได้ยาวนานอยู่แล้วครับ เพราะว่าจอ 6.5 แต่ว่าในเรื่องตัว CPU แล้วก็ในเรื่องของตัวแบบการกินพลังงานเนี่ยผมว่าน่าจะทิ้ง standby ได้แบบโอ้โหข้ามวันข้ามคืนแน่นอนครับ ถ้าเป็นในเรื่องตัวแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของตัวอื่นๆนะครับ ก็เป็นตัว One UI ครับผมดู 2 หน้าจอได้บ่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวลองเข้า YouTube ดูก่อนนะครับว่าเขาจะเล่น 2 หน้าจอได้ไหมนะคะ ดูสิ อ๋อเล่น2หน้าจอไม่ได้นะครับ นี่ไม่มีแบบเล่น2หน้าจอให้เนาะก็โอเคเราก็รับได้ครับเพราะว่าราคาเริ่มต้นครับใช้งานทั่วไปตรงนี้ เดี๋ยวดูว่ามีแบบ อ๋อไม่มีแบบใช้งาน2 Account นะครับใช้งาน2 Account ก็ไม่มีเนาะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจอภาพของเขาเนี่ยก็มีโหมดมืดมาให้นะครับ มีโหมดมืดมีตัวถนอมสายตามาให้ครับฟิลเตอร์ลดแสงสีฟ้าก็เหมาะกับซื้อให้ญาติผู้ใหญ่นะครับก็คือเปิดปกป้องสายตาไว้อย่างเงี้ยก็ได้ครับผมก็โอเคครับสำหรับ Samsung Galaxy M02 นะครับในราคา 2,799 บาท อันนี้เป็นราคา Official นะครับถ้าซื้อตามช่วงโปรช่วง flash sale เนี่ยโอ้โหราคาดีกว่านี้แน่นอนครับถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนจากทาง Samsung นะครับที่ครบและก็คุ้มมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าจะพูดยังไงดีล่ะค่าคนที่หาสมาร์ทโฟนที่แบบขายใน rate ราคานี้เนี่ยต้องรุ่นนี้เลยนะครับก็คือแบบในเรื่องของการใช้งานตัวกล้องเนี่ยก็ให้มาแบบ auto focus นะครับเอาไว้สแกนอะไรต่างๆเนี่ยก็สแกนใช้งานได้ง่าย แล้วก็ได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของความทนทาน ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวภาพลักษณ์ของตัวแบรนด์ด้วยนะครับ Samsung อะเนาะก็คือผู้ใหญ่เราก็จะชอบแบบนี้แหละ Samsung เนี่ยก็คือเขาคุ้นหูคุ้นตาเขาอะครับเวลาหยิบถือออกมาใช้งานแล้วมันก็แบบนะ Samsung แล้วก็ในเรื่องความคงทนนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็ดีไซน์ออกมาได้แบบแน่นมากๆเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วตัว Galaxy Gift นะครับถ้าคนที่ได้ใช้งานก็มีสิทธิพิเศษเอาไว้ให้แบบใช้งานเนาะในตัว Galaxy Gift ตรงนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ผมขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันมาแกะกล่องพรีวิวพูดคุยสเปคให้ฟังประมาณนี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิป test เกม Free Fire แล้วก็คลิปรีวิวเต็มยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยโอเคครับลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ